ท่านสมาชิกนะครับวุฒิอาสาธนาคารสมองจังหวัด นนทบุรี นะครับรวมไปถึงแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน วันนี้ต้อง ต้องบอกว่าเป็นวันที่โชคดีของตัวผมเอง
คนที่ดำเนินการเลือกตั้ง จะเลือกขึ้นมาเป็นมติที่ประชุมว่า จะเลือกใครมาเป็นประธานในการเลือกตั้ง ผมอยู่ๆท่าน สอง ครับ ไม่มีใครเสนอใครนะ เอาครับไม่ใช่รวบรัดนะครับ เอานับสาม
เราปิดการเสนอชื่อ
ประธานในใน วุฒิอาสาธนาคารสมองนนทบุรี นะครับผม ก็อยู่ที่นนทบุรีเนี่ย หลายสิบปีแล้วเหมือนกันทีนี้เนี่ยเราเห็นว่าสิ่งที่จะเป็นประโยชน์สำหรับคนนนทบุรีก็มีอีกหลายเรื่อง ดังนั้นเนี่ยผมเองก็อยากจะเสนอตัวมารับใช้คนนนทบุรีประวัติการศึกษา ผม จบ ชั้น โรงเรียนอำนวยศิลป์ระดับมมปมต้นมปลายโรงเรียนวัดมกุฏกษัตริย์และโรงเรียนเตรียมทหารรุ่นที่ยี่สิบเจ็ดโรงเรียนในร้อยพระจุลจอมเกล้ารุ่นที่สามสิบแปด แล้วก็มีอบรมเรื่องเรื่องตราสารหนี้ตลาดหลักทรัพย์แล้วก็ลูกเสือชาวบ้านนนทบุรี แล้วก็ผมก็มีโอกาสว่าลูกเสือชาวบ้านของนนทบุรีเนี่ยในอนาคตเราจะ